5. โคสีสนิกเขปกะ เถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระโคสีสนิกะเขปกะเถระ พระโคสีสนิกะเขปกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 21 ข้าพเจ้าออกจากประตูอารามแล้ว ได้ลาดไม้จันเหลืองไว้ เพื่อให้สงฆ์เดิน ข้าพเจ้าได้เสวยกรรมของตน นี้เป็นผลแห่งบุพกรรม 22 ม้าสินธพอาชาไนยเป็นพาหนะวิ่งเร็วปานลม ข้าพเจ้าได้เสวยผลนั้นทั้งหมด นี้เป็นผลแห่งการลาดไม้จันเหลือง 23 โอ กุศลสมภารเล็กน้อยที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ในบุญญาเขตที่ดี กลับให้ผลมาก 26 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา 4 วิโมกข์ 8 และอภิญญา 6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระโคสีสนิกะเขปกะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ โคสีนิกะเขปกะเถราประธานที่ 5 จบ.